สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาหวานจะมาเล่านิทานอีสปแนวใหม่ให้ฟัง ชื่อเรื่อง หมาจิ้งจอกตกบ่อปะทะปลาน้อยกับคนตกปลาในหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีบ่อน้ำเก่าแก่ที่มีปลาตัวเล็กตัวน้อยมากมาย วันหนึ่ง ขณะที่ปลาน้อยกำลังว่ายน้ำเล่นอย่างสนุกสนาน ก็มีคนตกปลาใจร้ายโยนเบ็ดลงไปในบ่อ ปลาน้อยตกใจกลัว รีบว่ายหนีสุดชีวิตในขณะเดียวกัน หมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็เดินผ่านมาเห็นคนตกปลา มันจึงแอบซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินและเฝ้าดูอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อเห็นว่าคนตกปลาเผลอ หมาจิ้งจอกก็กระโจนเข้าไปในบ่อและคว้าปลาน้อยตัวหนึ่งไว้ในปาก คนตกปลาหันมาเห็นหมาจิ้งจอกก็ตกใจ รีบวิ่งเข้าไปไล่ แต่หมาจิ้งจอกก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ปลาน้อยที่เหลือในบ่อต่างก็ดีใจที่รอดชีวิตมาได้ แต่แล้วหมาจิ้งจอกก็วิ่งไปเจอหลุมลึกที่ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ มันไม่ทันระวังจึงตกลงไปในหลุม ปลาน้อยที่เห็นเหตุการณ์ก็จำได้ว่าหมาจิ้งจอกเคยช่วยชีวิตตนไว้ จึงรีบว่ายน้ำไปช่วยดึงหมาจิ้งจอกขึ้นมาจากหลุมหมาจิ้งจอกรู้สึกซาบซึ้งใจมากที่ปลาน้อยช่วยชีวิตตนไว้ มันจึงสัญญาว่าจะไม่กินปลาอีกต่อไป และจะคอยปกป้องปลาในบ่อจากอันตราย ตั้งแต่นั้นมาหมาจิ้งจอกและปลาน้อยก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกมันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาและความช่วยเหลือสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้ และการทำความดีจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเสมอ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ